เพราะสัญลักษณ์ 3 นิ้ว และเรื่องการเมืองอาจเป็นสาเหตุที่ทำให้ดูซาน วลาโอวิชจะถูกรับน้องใหม่ จนอาจที่จะอยู่ฝรั่งเศสไม่ได้ ถ้าแกมาปารีสเมื่อไหร่ พวกเราจะตัด 3 นิ้วของแกทิ้ง นี่คือข้อความบนป้ายต้อนรับของดูซาน วลาโอวิชวัย 23 ปี สัญชาติเซอร์เบีย ของเจ้าม้าลายยูเวนตุส ที่เหล่าแฟนบอลเปแอสเชอุลตร้าของปารีสแซงต์แชร์แมงทำไว้ให้หลังมีข่าว เจ้าตัวจะย้ายมาเป็นศูนย์หน้าคนใหม่ที่นี่ โดยสาเหตุหลักน่าจะมาจากที่วลาโอวิช เจ้าของค่าตัว 70 ล้านยูโร ได้ถ่ายรูปร่วมกับเพื่อนร่วมทีมอีก 2 ราย โดยสวมเสื้อแผนที่ประเทศเซอร์เบีย ที่มีโคโซโวอยู่ในลายเสื้อด้วย ในเกมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกที่เซอร์เบียเอาชนะโปรตุเกส 2-1 ซึ่งเป็นที่ทราบกันว่าเซอร์เบียและโคโซโวมีประเด็นทางการเมืองเรื่องของการแบ่งแยกดินแดน โดยในวันนั้นนอกจากเจ้าตัวจะสวมเสื้อเพื่อสื่อให้เห็นถึงการแสดงออกแล้ว วลาโอวิชก็ยังยกมือชู 3 นิ้ว แสดงสัญลักษณ์ความเป็นชาตินิยมอีกด้วย ทั้งนี้เจ้าตัวที่ได้ตกเป็นข่าวจะย้ายร่วมทีมปารีสในช่วงซัมเมอร์นี้อาจจะต้องคิดหนัก เพราะแฟนบอลสายฮาร์ดคอร์อุลตร้าของเปแอสเชที่เคยสร้างวีรกรรมไว้มากมาย อาทิ ทุบหม้อข้าวออกแถลงการณ์ขอให้นัสเซอร์ อัลเคไลฟีประธานสโมสรลาออก หลังประสบความล้มเหลวในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกปี 2021 ถึง 2022 ในนัดที่พ่ายเรอัลมาดริดรอบ 8 ทีมสุดท้าย โดยคิดว่าต้นตอทั้งหมดเกิดจากประธานสโมสรวัย 48 ปีรายนี้ รวมถึงชูป้ายขับไล่ลีโอเนล เมสซี่ให้ออกจากสโมสร ภายหลังที่เจ้าตัวไปซาอุ โดยไม่ได้รับอนุญาตจนถูกสโมสรแบนเป็นเวลา 2 สัปดาห์ เนื่องจากเมสซี่เซ็นสัญญาเอาไว้ล่วงหน้าเพื่อเป็นทูตส่งเสริมการท่องเที่ยว และกับค่าตัว 25 ล้านปอนด์ เหตุนี้เองทำให้แฟนบอลไม่พอใจ เพราะมองว่าเห็นแก่เงิน ทั้งที่ค่าเหนื่อยก็มหาศาล ลามไปถึงการโห่ไล่ในเกมอำลานัดสุดท้าย และยังมีแฟนบอลหัวรุนแรง บุกไปยังหน้าบ้านของมาโก เวรัตติ รวมถึงที่พักของเนย์มาร์ดาวยิงแซมบ้า พร้อมตะโกนขับไล่เป็นภาษาฝรั่งเศสว่าเนย์มาร์เพื่อเป็นการระบายผลงานที่ย่ำแย่ และต่อว่าถึงการเล่นของเจ้าตัวที่ไม่ทุ่มเทเต็มร้อย ซึ่งเป็นคำแสลงในเชิงด่าทออย่างรุนแรง หมายถึง F word อีกด้วย